คิดถึงเสื้อยืดคิดถึงสมานการ์เมนต์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้า
แล้วครับตอนนี้ผมอยู่กับโปรโมเตอร์ชุนเกียรติเพชรนะครับผมหนึ่งในคณะกรรมการที่พิจารณาสรรหางบประมาณมาช่วยพี่น้องคนมวยนะครับเดี๋ยวฟังจากปากป๋าเลยว่าเงิน ยี่สิบห้า ล้านบาทตอนนี้ไปอยู่ตรงไหนแล้วสวัสดีครับป๋าครับ
สวัสดีครับอืม
สบายดีนะครับป๋า
<laughs> ก็สบายดีหาย
ครับผม
หายเครียดไปเยอะแต่ก็ไม่ไว้คิดถึง บรรดาหัวหน้าคณะและนักมวยซึ่งเป็นแฟนคลับของเราหรือว่าบรรดาหัวหน้าคณะที่สนับสนุนเกียรติเพชรมาโดยตลอดนะก็คิดถึงกับเรียนตรงๆสำหรับเหตุการณ์ที่ว่าเงินยี่สิบห้าล้านนะอันนี้ผมขอเรียนตรงๆนะว่าผมเป็นหนึ่งในคณะกรรมการคือผู้ทรงคุณวุฒิซึ่งร่วมประชุมในวันนั้นด้วยนะ
ครับ ครับ ครับ
ก็จะเห็นเลยเข้าไปแล้วจะรู้เลยว่าผู้หลักผู้ใหญ่โดยเฉพาะท่านรัฐมนตรีพิพัฒน์เนี่ยนะท่านมีจิตใจที่รัก วงการมวยมากนะ
ครับ
ซึ่งจริงๆเงินยี่สิบห้าล้านมันไม่ใช่ส่วนของเกี่ยวกับโควิดเลยนะ
ครับ
มันเป็นเงินที่อ่าอ่า คล้ายๆการกีฬา ตั้งงบไว้แต่ยังไม่ได้ใช้
ครับ
ยังไม่ได้ใช้ก็ถามถึงผู้ว่าผู้ว่าก้องศักดิ์ถามว่าเงินตัวนี้มันมีเท่าไหร่เท่าไหร่เช็คไปเช็คมามันมีที่พอจะลากมาใช้ได้ก็มียี่สิบห้าล้านหกแสนกว่า
ครับ ครับ
ท่านบอกเอ้ยเอาเงินขอมาใช้เลยได้ไหม ทางนั้นก็เอามือเอามือเหมือนกันนะพูดไปพูดมาก็โอเคได้ พอได้แล้วก็ถามว่าสักอาทิตย์ได้ไหม
ครับ
<laughs> ในเรื่องใหญ่ว่าอาทิตย์หนึ่งมันคงไม่ได้หรอกเพราะหนึ่งมันต้องเข้าสู่ระบบ
อ่า
เอ ไอ ของกระทรวงการคลังก่อนก่อนจะมาถึงตรงนี้
ครับ
ท่านก็ เรียกว่าโต้กันนิดหน่อยก็
ครับ
สรุปแล้วก็ใช้ระยะเวลาประมาณสักหนึ่งเดือนเงินจำนวนยี่สิบห้าล้านจะออกมา
ครับ
อ่าเอาเอามาไม่อยู่ใครนะอยู่ในแบงก์พอนักมวยคนไหนที่ถูกต้องก็สามารถจะไปเบิกได้
ครับ ครับ
โดยนักมวยตอนนี้มีหน้าที่หนึ่งไปทำบัตรบัตรนักมวยสองก็เตรียมไปลงทะเบียน
ครับ
เสนอรายชื่อเข้าไป
ครับ
ส่วนนักมวยที่บางคนไปใช้อาชีพอื่นเบิกไปก็ไม่ได้นะครับ
ครับ
เพราะมันจะไปซ้ำซ้อนกับตัวเลขตัวมันจะเด้งขึ้นมาเฮ้ยนี่ไม่ใช่อาชีพนักมวยเป็นอาชีพเกษตรกรเป็นอาชีพค้าขายอิสระอย่างเงี้ยนะทีนี้ก็เรียนตรงๆว่าเงินยี่สิบห้าล้านยังอยู่ในใน
อ่า ครับ
ของการกีฬานะ
ครับ
ส่วนขั้นต่อมาก็ทางรัฐมนตรีจะไปขอขอเบิกจากงบอ่ากองเงินสมทบเงินสมทบทุน กองการกีฬา
ครับ
ซึ่งจะมีอีกส่วนตามมาทีหลังนะ
ครับ
เรียกว่างบยี่สิบห้าล้านเนี่ยเอามาเพื่อบรรเทาทุกข์ไว้ก่อนอันนี้นะส่วนงบที่ว่าจะเป็น
ครับ
สมทบจากกองกีฬาก็จะมาอีกส่วนหนึ่งฮะ
ครับ
อันนี้ต้องคอยรอสักสองสามน่าจะประมาณสักสองสามเดือนงบหลังเนี่ย
ครับ
ส่วนงบนี้น่าจะเกินหนึ่งเดือนงบยี่สิบห้าล้านเนี่ย
ครับผมอ่ายี่สิบห้าล้านคืองบที่เหลือจากปีที่แล้วนะครับของการกีฬาแห่งประเทศไทย
ครับ ใช่ เช่น
นะฮะ
เช่น การสมาคมมวยอาชีพมีโครงการจัดมวย
ครับ ครับ
ก็มีงบตั้งไว้
อืม
รายการมวยไทยในขนมต้มก็มีโครงการที่จะจัดมวยตั้งไว้โครงการมวยไทยไปโอลิมปิกก็จะมีงบที่ตั้งไว้
อ่า ครับ
มวยสากลอะไรก็จะรวมอยู่ในนี้ด้วย
ครับ
ก็ดึงมาหมดเลย
ครับ
ยี่สิบห้าล้าน
อ่าก็เป็นตัวเลข ยี่สิบห้า ล้าน ตอนนี้เงินก็อยู่กับกกท
ครับ
นะครับ เดี๋ยวพอระบบ เอ ไอ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวนักมวยเทรนเนอร์ก็ต้องมาลงทะเบียนกัน
ครับ
นะครับ แล้วก็ตรวจสอบกันนะครับ คนที่สามารถจะ รับสิทธิ์นี้ได้ก็คือมีบัตรนักมวยนะครับ ยืนยันนะครับลงทะเบียนกับกกทอย่างถูกต้อง เทรนเนอร์ก็ขึ้นทะเบียนกับกกท
ครับ
นะครับ แล้วก็อายุ สิบห้า ปีขึ้นไป
ก็เป็นสิ่งที่ว่าพิเศษคือว่าถ้าเป็นอาชีพอื่นอายุอายุสิบห้านี่คงจะไม่ได้รับคงจะหมดสิทธิ์เพราะว่ามัน
ครับ ครับ ยังทำงานไม่ได้
มันทำงานไม่ได้เหมือนว่าใช้แรงงานเด็กเนี่ยแหละ
ครับ ครับ
ทีนี้เราก็เป็นความโชคดีของของนักมวยก็ว่าได้ผู้หลักผู้ใหญ่เล็งเห็นความสำคัญแล้วก็ลงลึกลงมาเห็นว่านักมวยนี่เราต่อยกันตั้งแต่สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
ครับ ครับ
ก็เลยเอาตัวนี้เข้าไปแทรก
ครับ
ขอเบิกในเบิกเป็นกรณีพิเศษนะ
ครับ
เบิกก่อนพวกที่จะได้ได้ได้นะ
ครับผม
เบิกก่อนพวกอายุสิบแปดขึ้นมาอีกนะ
ครับผม
สามารถจะเบิกไปได้เลย
อ่า
ถ้ามีบัตรนะ
ครับผม ก็คงจะทราบกันแล้วว่าตอนนี้ ยี่สิบห้า ล้านบาทไม่ได้หายไปไหน ยังอยู่กับการกีฬาแห่งประเทศไทย และถ้าระบบพร้อมเมื่อไหร่ นักมวยเทรนเนอร์ก็เตรียมตัวลงทะเบียนได้เลย
ครับ
นะครับ ขอบคุณป๋านะครับ
ครับผมครับผม
และให้ข้อมูลวันนี้ครับผม อ่ะก็ช่วยกันแชร์คลิปนี้ไปด้วยนะครับ จะได้ทราบทั่วๆกันนะครับว่าใครที่มีสิทธิ์หรือไม่มีสิทธิ์อย่างไรนะครับ แล้วก็ฝากติดตามกดแชร์กันเยอะๆด้วยครับ